นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสำโรงที่เคารพรักทุกท่านในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วขอเชิญชวนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงโปรดเลือกนายสมศรีสิมาวันหรือสทแลง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ดอทคอม
เบอร์หนึ่งให้เป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่เพื่อมารับใช้พี่น้องชาวตำบลสำโรงขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะได้มาพัฒนาท้องถิ่นจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆในตำบลของเรานะครับ
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
เรียกได้ใช้คล่องจริงจังจริงใจพัฒนาพึ่งพาได้เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงเลือกกลุ่มพัฒนาสำโรงเป็นหูเป็นตาแทนพี่น้องโปรดกา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์สาม
ดอทคอม
เบอร์สามเบอร์สามมหาสุรพลอักธรรมคนรุ่นใหม่หัวใจนักพัฒนา โปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่นายณรงค์โสมาวิสัยทัศน์ก้าวหน้าประชาอยู่เป็นสุข โปรดกาเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หก นายบัวลีอาลีกุลหัวใจจิตอาสาชาวประชาร่มเย็น และโปรดกาเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดนางสุมารินโสมาคนบ้านเราเข้าถึงพึ่งได้เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงนำทีมโดยนายสมศรีสิมาวันหรือสทแลงกลุ่มพัฒนาสำโรงโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไปเป็นนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงนะคร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี
ับ
บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที